เพิ่งรู้ว่าการแอบชอบใครสักคน มันทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยนะ เราว่าบางทีมันอาจจะมากกว่าคำว่าชอบแล้วก็ได้
ดิว
อืม ถ้ามึงอยากรู้อะ ว่าไอเดียวมันชอบเฟิร์นไหมอะ มึงก็ไปบอกชอบไอเดียวเลยดิ
และฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอเช่นกันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป
เฟิร์นมีเรื่องจะต้องบอกค่ะ
เอ้า มึงทำแบบนั้นเพื่ออะไรวะ
ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจ
เออ เราเป็นเพื่อนกันไง
แอบมองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไป แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้วไม่มี
อีกไม่กี่วันเราก็จบแล้วอะ
แค่นี้ได้ในความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้
หรือว่ามึงจะปล่อยให้มันไปอยู่ที่อื่น แล้วมึงไม่มีโอกาสบอกมันอีกเลยนะเว้ย
ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ